17 รีวิวครับ วันนี้จะมาป้ายยาเจ้าสายยางตัวนี้ครับ เด้งได้เด้งได้แบบนี้เอาไว้เล่นคนเดียวครับ เวลาเดาะบอลแปบอลนะครับ ขี้เกียจวิ่งไปเก็บลูกบอลนะครับ ตัวนี้แนะนำครับ
อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยในเรื่องของการ control บอลนะครับ ยึดฟุตบอลเนี่ยไว้กับเรานะครับ กระเด้งกลับมาอยู่เสมอนะครับ ตัวอุปกรณ์นะครับก็จะมีตัวนี้ไว้สำหรับล็อกตัวลูกฟุตบอลนะครับ เราจะล็อกตัวลูกฟุตบอลไว้แบบนี้นะครับ ทั้งสองฝั่ง ตีนตุ๊กแกสามารถล็อกแบบนี้ได้นะครับ นี่ครับนี่ ก็สามารถหมุนได้อีกอันนึงจะเป็นสายที่ไว้คล้องกับเอวนะครับ มีตัวแป๊ก มีตัวตีนตุ๊กแกสามารถติดแบบนี้ได้ลองยืด ยืดแบบนี้เลยนะครับ ใส่ล็อกตัวนี้นะครับ ใส่ล็อกตัวเลื่อนสั้นยาวได้นะ บอลก็จะเด้งแบบนี้ เรื่องระดับความแน่นได้ว่าจะแน่นดึงอยู่ด้านหน้า ความยาวจะประมาณนี้นะครับ ก็แนะนำว่าถ้าเกิดเป็นยิงหรือส่งบอลน่ะก็จะให้ระยะยาวหน่อย แต่ถ้าเกิดเดาะบอลต้องย่นระยะมาให้มันสั้นนิดนึง สำหรับเจ้าอุปกรณ์ที่ช่วยในการควบคุมฟุตบอลนะครับ ตัวเนี้ย ข้อดีก็คือราคาถูกแล้วก็สามารถใช้ได้ ง่ายนะครับ ตัวล็อกอะไรพวกนี้ก็ล็อกได้ค่อนข้างแน่นนะครับ ตัวยางยืดก็โอเคครับ ส่วนอุปกรณ์ต่างๆ ในการรัดใช้ได้ดีไม่มีปัญหา แต่ปัญหาหนึ่งเลยก็คือเจ้าตัวยางยืดเนี่ยมันจะยาวแล้วก็เกะกะนิดนึงเวลาใช้เนี่ยตัวยางยืดเนี่ยมันจะพันกับตัวเท้าซะเป็นส่วนใหญ่ทำให้เตะไม่ถนัดเชือกเนี่ยบางทีก็จะสัมผัสกับหน้าเท้าเราทำให้เจ็บได้นะครับ ใครสนใจก็ สามารถกดในตะกร้าได้นะครับสำหรับเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้